คุณกำลังดำลงไปในน้ำที่มืดมิดและเย็นเยือกของแอนตาร์กติกา ความมืดสีน้ำเงินที่น่ากลัวอยู่รอบตัวคุณ ชวนให้นึกถึงอวกาศอันกว้างใหญ่ ในความลึกนี้คุณไม่คิดว่าจะได้เจอกับสิ่งมีชีวิตใดๆเลย แต่ทันใดนั้นคุณก็ได้ยินเสียงดังและแปลกประหลาด เป็นเสียงร้องแหบๆ เหมือนมีเป็ดยักษ์ซ่อนตัวอยู่ในน้ำลึก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักวิจัยได้บันทึกเสียงนี้เป็นครั้งแรก และตั้งชื่อว่าไบโอดัก เหมาะมาก พวกเขาพยายามหาที่มาของเสียงนี้มาหลายสิบปี มันเป็นคราเคนยักษ์ ยานอวกาศนอกโลกที่ตกลงไปในมหาสมุทร สัตว์ประหลาดทะเลลึกลับ หรืออาจเป็นเป็ดตัวใหญ่ มีการคาดเดาที่หลากหลาย มีอันหนึ่งที่ประหลาดกว่าอันอื่น นักสมุทรศาสตร์ตรวจพบเสียงที่คล้ายกันในสถานที่อื่นด้วย นอกชายฝั่งตะวันตกของออสเตรเลีย และใกล้กับนิวซีแลนด์ พวกเขาบันทึกสัญญาณที่คล้ายกัน แต่มีเสียงสูงกว่า ซึ่งพวกเขาตั้งชื่อว่าไบโอกูส ดูเหมือนความน่ากลัวของมันหายไปเลยพอมีชื่อแบบนี้ เสียงเหล่านี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงเวลาที่สม่ำเสมอ ตอนแรกหลายคนคิดว่ามันมาจากเครื่องจักร เพราะเสียงที่เกิดขึ้นมีความสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตาม การศึกษาเกี่ยวกับมหาสมุทรในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบ ถือเป็นเรื่องยาก เพราะข้อจำกัดด้านเทคโนโลยี แต่นักวิทยาศาสตร์ยังคงรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับไบโอดักและไบโอกูสต่อไป เพราะพวกเขาอยากรู้มาก เมื่อมีข้อมูลมากขึ้น ทฤษฎีต่างๆก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย แต่ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบความลึกลับนี้ ไบโอดักกลายเป็นรูปแบบหนึ่งของการสื่อสาร ที่มีต้นกำเนิดมาจากชีววิทยา เมื่อนักวิจัยวิเคราะห์เสียงที่เกิดขึ้นซ้ำๆ พวกเขาสังเกตว่าสัญญาณไม่เคยทับซ้อนกัน แหล่งหนึ่งจะพูด ในขณะที่แหล่งอื่นๆจะเงียบอยู่ ซึ่งบ่งบอกถึงรูปแบบหนึ่งของการสื่อสาร แต่คำถามยังคงอยู่ สัตว์ทะเลชนิดใดที่มีวิธีการสื่อสารที่พิเศษเช่นนี้ ผ่านเสียงที่มีความถี่หลากหลาย คำตอบคือวาฬ ซึ่งหลายคนคงเดาได้ นักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบเสียงไบโอดักจากแอนตาร์กติกา กับเสียงร้องของวาฬมิง และพบว่ามีความคล้ายกันอย่างน่าทึ่ง เสียงไบโอกูสจากนอกชายฝั่งออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ น่าจะเป็นเสียงร้องของสัตว์ชนิดอื่น หรือวาฬมิงที่ยังเล็กมาก อย่างไรก็ตามการค้นพบครั้งนี้ทำให้ปริศนานี้ซับซ้อนมากขึ้นไปอีก เสียงเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่ออะไร วาฬกำลังคุยกันถึงเรื่องอาหารเย็น หัวเราะเยาะมนุษย์ที่บันทึกเสียงไว้ หรือมันอาจกำลังแบ่งปันข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับจักรวาล ความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่การเปิดเผยที่น่าสนใจที่สุดคือสักวันหนึ่ง มนุษย์อาจเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับสัตว์ที่น่าทึ่งเหล่านี้ได้ การสื่อสารกับวาฬไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ได้ติดต่อกับวาฬหลังค่อมที่ชื่อทเวนแล้ว ในการทดลองครั้งสำคัญนี้ นักวิจัยได้สนทนากับวาฬชนิดนี้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที พวกเขาทำดังนี้ ผู้เชี่ยวชาญออกสำรวจทะเลไปยังชายฝั่งของ阿拉สกา ซึ่งพวกเขาได้บันทึกเสียงของวาฬหลังค่อมจำนวนหนึ่ง จากนั้นเปิดเสียงเหล่านี้ผ่านลำโพง เพื่อส่งสัญญาณกลับไปยังมหาสมุทร เสียงที่บันทึกไว้นั้นคล้ายกับคำทักทาย เช่นเฮ้เป็นไงบ้าง แต่เป็นภาษาของวาฬ คำทักทายเหล่านี้วาฬมักจะใช้ในการเรียกกัน หรือระบุตำแหน่งของพวกมัน หลังจากส่งสัญญาณไปไม่นาน นักวิจัยก็ได้รับการตอบกลับ ทเวนว่ายเข้ามาใกล้เรือ วนรอบเรือ และตอบกลับด้วยคำว่าเฮ้ นับเป็นการเริ่มต้นการสนทนาระหว่างมนุษย์กับวาฬเป็นครั้งแรก นักวิทยาศาสตร์ส่งสัญญาณถึงทเวน สามสิบหก ครั้ง นักวิทยาศาสตร์ส่งสัญญาณถึงทเวน สามสิบหก ครั้ง ในเวลา ยี่สิบ นาที และวาฬก็ตอบกลับทุกครั้ง นอกจากนี้มันยังรอช่วงเวลาก่อนที่จะตอบกลับมา นั่นคือทีมงานได้รับคำตอบจากวาฬ รอ สิบ วินาที และเปิดเสียงอีกครั้ง จากนั้นนักวิจัยก็รออีก สิบ วินาทีและตอบกลับ ดูเหมือนทเวนจะเป็นคู่สนทนาที่ละเอียดลึกซึ้งมาก เขาอาจจะเป็นสุภาพบุรุษในโลกของวาฬก็ได้ ใครจะรู้ หรืออาจแค่เพราะมันสนใจในปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดานี้ สัญญาณที่ใช้ในการสื่อสารนี้เป็นของกลุ่มวาฬ ซึ่งรวมถึงทเวนด้วย นักวิจัยน่าจะบันทึกเสียงของทเวนเอง และใช้เสียงเหล่านั้นเพื่อสื่อสารกับมัน ในแง่หนึ่งทเวนกำลังสนทนากับตัวเองอยู่ เราเดินทางกันต่อ และดำดิ่งสู่ร่องลึกใต้ทะเลที่ลึกที่สุดในโลก ร่องลึกมาเรียนา ขอเตือนความจำสั้นๆว่า ร่องลึกมาเรียนาเป็นช่องแคบขนาดมหึมาใต้พื้นทะเล ทอดยาวไปทางทิศใต้ของญี่ปุ่นกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร และลึกถึงเกือบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร ในจุดที่ลึกที่สุด ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ความสูงของตึกเบิร์จคาลิฟา ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนั้น มีอยู่แค่หนึ่งในสิบของร่องลึกมาเรียนา ลองนึกภาพนี้ นักวิทยาศาสตร์บันทึกเสียงประหลาดประหลาดในเหวลึกอันมืดมิดแห่งนี้ มันต่างจากไบโอดัก เสียงนี้ฟังดูคล้ายอะไรจากหนังในแนววิทยาศาสตร์ เป็นเสียงดังก้องต่ำๆ ตามมาด้วยเสียงโลหะดังฟิวฟิว ซึ่งชวนให้นึกถึงเสียงยานอวกาศในหนังไซไฟ นักวิจัยตั้งชื่อเสียงลึกลับนี้ว่าเสียงไบโอทแวง นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบเสียงประหลาดนี้ครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ ระหว่างการสำรวจเสียงในร่องลึกมาเรียนา และระบุที่มาได้อย่างรวดเร็วว่าเสียงนั้นมาจากวาฬ เสียงของวาฬบลูด้า นักวิจัยใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์เสียงที่บันทึกไว้ในมหาสมุทรประมาณ สองแสน ชั่วโมง และพบว่าตรงกับเสียงของวาฬบลูด้ากลุ่มหนึ่ง เช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆ วาฬเหล่านี้ใช้เสียงเพื่อการสื่อสาร คุณรู้ไหมว่าพบอะไรอีกบ้างในร่องลึกมาเรียนา ขวดพลาสติก ไม่น่าจะใช่ของคราเคน วาฬ หรือสัตว์ประหลาดชนิดไหนเลย เพราะไม่ต้องคิดให้ซับซ้อน ขวดนั้นไปอยู่ที่นั่นเพราะมนุษย์ แต่เราจะพูดถึงเรื่องนี้ในคลิปอื่น โอเค พูดถึงเสียงอื่นกันบ้างดีกว่า คราวนี้ไม่มีวาฬ มีแค่เสียงลึกลับในที่ที่โดดเดี่ยวที่สุดบนโลก ที่นี่เรียกว่าจุดนีโม และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันจึงโดดเดี่ยวมาก จุดนีโมตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ซึ่งเป็นจุดที่ห่างไกลจากแผ่นดินมากที่สุด เกาะที่อยู่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปประมาณ สองพันหกร้อย กิโลเมตร มันอยู่ห่างจากแผ่นดินในทิศทางอื่นๆ ในระยะทางเท่าๆกัน นอกจากนี้ที่นี่แทบไม่มีสิ่งมีชีวิตในทะเลเลย เพราะกระแสน้ำไหลผ่านจุดนี้เพียงเล็กน้อย จึงทำให้มีสารอาหารไม่มากนัก มองในแง่หนึ่ง ที่นี่เป็นทะเลทรายแห่งน้ำ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นักสมุทรศาสตร์บันทึกเสียงประหลาดและน่ากลัว ที่ดังมาจากใต้ท้องทะเลในบริเวณจุดนีโมได้ มันเป็นอะไรที่อลังการและน่ากลัว ผู้คนเรียกมันว่า The Bloop ทันทีที่ปรากฏการณ์นี้เผยแพร่ออกไป ผู้คนทั่วโลกก็สร้างทฤษฎีขึ้นมามากมาย และที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงนั้นมาจากสัตว์ประหลาดทะเลขนาดยักษ์ เช่นคราเคนหรือสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น กระแสฮือฮาเกี่ยวกับ The Bloop นั้นอยู่ได้ไม่นาน นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบที่มาของเสียงลึกลับนี้ได้ ปรากฏว่ามันเป็นเสียงของภูเขาน้ำแข็ง เมื่อภูเขาน้ำแข็งแตกและถล่มลง พวกมันจะสร้างเสียงความถี่ต่ำพิเศษที่ทรงพลัง ซึ่งสามารถได้ยินจากระยะไกลมาก เพื่อยืนยันเรื่องนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้บันทึกเสียงภูเขาน้ำแข็งลูกอื่นๆ และได้ยินเสียงที่คล้ายกับ The Bloop อย่างไรก็ตาม จุดนีโมเป็นพื้นที่ที่โดดเดี่ยวมาก จนหน่วยงานด้านอวกาศเอาดาวเทียมที่ไม่ใช้งานไปทิ้งที่นี่ โดยปล่อยให้มันตกลงไปในน้ำ มีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่มีสัตว์หรือมนุษย์ได้รับอันตรายจากเศษซากที่ตกลงมาในพื้นที่นี้ ทำให้หลายคนเรียกที่นี่ว่าสุสานดาวเทียม แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่ง มียานอวกาศจากดวงดาวอื่นตกลงมาที่นี่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันตกลงมาที่จุดนีโมแล้ว และแอบปล่อยสัญญาณฉุกเฉินที่ทะลุผ่านมหาสมุทรไปได้อู้ เรื่องลึกลับที่คุณเคยได้ยินมามีคำตอบหมดแล้ว ทำไมเราไม่จบวิดีโอนี้ด้วยปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้ล่ะ พบกับ Upsweep หนึ่งในเสียงที่ลึกลับที่สุดที่เคยบันทึกไว้จากมหาสมุทร มันไม่ใช่แค่เสียงรบกวน แต่เป็นเสียงสั้นๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆกัน เป็นช่วงๆ ทุกๆหลายวินาที มันถูกค้นพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยใช้ไฮโดรโฟนที่ติดตั้งในมหาสมุทรแปซิฟิก ตอนแรกนักสมุทรศาสตร์เสนอว่า Upsweep อาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมของภูเขาไฟ หรือแผ่นดินไหวใต้น้ำ แต่ลักษณะในช่วงปีของเสียง และความเข้มข้นของเสียงจะเปลี่ยนไป ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของปี ซึ่งตัดความเป็นไปได้ของเสียงประเภทนี้ออกไป ผู้คนเริ่มตั้งสมมติฐานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทร พวกเขาศึกษาเส้นทางการอพยพของสัตว์ทะเล และพฤติกรรมของพวกมันในช่วงเวลาต่างๆของปี อย่างไรก็ตามแม้จะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ยังระบุแหล่งที่มาของเสียงไม่ได้ งานวิจัยบางชิ้นชี้ให้เห็นว่า Upsweep อาจเกี่ยวข้องกับปลาบางชนิด หรือสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆ ที่ส่งเสียงเพื่อการสื่อสารหรือการนำทาง แต่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้